เมื่อวานนี้ก็ได้พูดไปแล้วนะว่า ตอนนี้กำลังมีเหตุการณ์สำคัญระดับโลกเนี่ย เกิดขึ้น เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าชี้ชะตาอนาคตของโลกเลยทีเดียว นั่นคือการประชุมสุดยอดนะ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกนะ มีคนบอกว่าเนี่ยนี่คือโอกาสสุดท้ายนะ ที่โลกเนี่ยจะพ้นจากหายนะ ถ้าการประชุมครั้งนี้เนี่ยนะมัน ไม่ประสบความสำเร็จ หรือประชุมแล้วตกลงกันแล้วไม่ทำตามที่ตกลงนี่ โลกนี้หายนะแน่นะ เพราะว่า ปรากฏการณ์โลกร้อนนี่มัน กำลังหนักขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เกิดปัญหาสารพัดที่มนุษย์นี่เอาไม่อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นความร้อน ไฟป่า ฝนแล้งน้ำท่วม และอะไรต่างๆอีกมากมาย เขาก็ศึกษากันอย่างถี่ถ้วนรอบด้านนั้นแล้วก็บอกว่าเนี่ย จะป้องกันไม่ให้โลกในอนาคตเนี่ยมันเกิดหายนะได้เนี่ย ปี 2000 เนี่ย ก็คือ70 ปีข้างหน้า80 ปีข้างหน้า จะต้อง คุมอุณหภูมิของโลกนะ ไม่ให้สูงเกินกว่าเดิมเนี่ย 1.5 องศา อันนี้หมายถึงอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกนะ ไม่ให้เกิน 1.5 องศา นะภายในปี 2000 หรืออีก80 ปีข้างหน้า จะทำกันได้เนี่ยนะ ภายใน10 ปีเนี่ยนะจะต้อง ยุติการใช้ถ่านหิน ในการ ผลิตไฟฟ้า แล้วก็อีก30 ปีข้างหน้านี่ต้อง ยุติการ ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิง ไม่ว่าขับรถ หรือว่า ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย รวมทั้งยุติการ ทำลายป่าเนี่ยภายใน10 ปีข้างหน้าเลยทีเดียว ขนาดทำขนาดนี้คนก็ยังบอกว่ายังช้าไปยังน้อยไป แต่แม้ว่า มันยังน้อยไปนะ สำหรับการป้องกันไม่ให้โลกกลายเป็นนรกเนี่ย ในอีก80 ปีข้างหน้านี้ ก็พบว่า หลายประเทศนี้ก็ยังไม่ยอมนะ อย่างเช่นนะเรื่องยุติการทำลายป่าภายใน10 ปีข้างหน้าเนี่ย ก็มีอีกหลายประเทศเขาไม่ยอมนะ เช่นบราซิลเนี่ยซึ่งมีป่าเยอะมากนะ ไม่ยอม หรือว่าให้ยุติการใช้ถ่านหิน ใน10ปีข้างหน้านี่ ก็มีแค่40กว่าประเทศนะที่ สัญญาว่าจะทำ ที่เหลือนี่ไม่ยอมนะรวมทั้งจีนอเมริกาด้วย เพราะว่า ถ่านหินนี่มันเป็นพลังงานราคาถูกนะ แล้วก็อย่างหนึ่ง หลายประเทศก็อาศัยรายได้จากการขายถ่านหินนี่แหละส่งออกถ่านหิน อันนี้ก็ มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากนะ ว่าทำไม ผู้นำประเทศต่างๆนี่จึง ไม่เห็นแก่อนาคตของโลกนะ ทำไมจึง ไม่ทำอะไรที่มันจะช่วยโลกให้พ้นจากวิกฤตได้ มันก็มีเหตุผลง่ายๆนะว่า นักการเมืองเหล่านี้เนี่ยไม่เป็นนายกรัฐมนตรีประธานาธิบดี โดยเฉพาะ นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยเขาก็กลัวคะแนนเสียงนะถ้าเขา รับปากหรือว่า ตัดสินใจใช้มาตรการ ที่ เฉียบพลัน ในการแก้ปัญหาโลกร้อน ประชาชนก็จะไม่พอใจ เพราะว่าถ้างดใช้ถ่านหิน ไฟฟ้าก็อาจจะขึ้นราคา ถ้างดใช้น้ำมันนะ ไอการโดยสาร การเดินทางก็จะลำบาก หรือว่าถ้า ยุติการทำลายป่า ไอการพัฒนาอุตสาหกรรมการพัฒนาเกษตรกรรมการสร้างเขื่อนการสร้างถนนก็จะทำได้ยาก เขาก็มองว่าเป็นการขัดขวางการพัฒนาเศรษฐกิจ งั้นถ้าเกิดว่านักการเมืองหรือผู้นำเหล่านี้เนี่ยเขา ทำตามมาตรการที่ผู้รู้แนะนำ ก็อาจจะไม่ได้รับการเลือกตั้งในสมัยหน้านะ รู้ทั้งรู้นะว่า ถ้าไม่ทำอะไรเลยหรือทำเพียงเล็กน้อยนี่มันจะเกิดปัญหาอะไรกับโลกในอนาคต กับเยาวชนรุ่นหลังนะแต่ว่า กลัวจะไม่ได้ มีอำนาจเหมือนเมื่อก่อน กลัวจะไม่ได้รับการเลือกตั้ง แต่ที่จริงมันไม่ได้ จะไปว่าจะไปโทษนักการเมืองอย่างเดียวก็ไม่ได้นะเพราะว่า ประชาชนที่เลือกเขาเข้ามาเนี่ยก็เหมือนกันนะก็มีความคิดนะ ว่า ถ้าทำตาม มาตรการต่างๆเพื่อ แก้ปัญหาโลกร้อนนี่ นะชีวิตความเป็นอยู่จะลำบาก ที่สำคัญคือว่าการทำมาค้าขายก็จะไม่สะดวกสบายเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าเศรษฐกิจมันก็จะ อาจจะชะงัก นะ เงินทองก็จะ มีน้อยลงนะอันนี้เรียกว่าเพราะความเจริญเนี่ยมันจะไม่รุดหน้าเหมือนเมื่อก่อน ต้องเสียภาษีมากขึ้นนะ คนเหล่านี้เนี่ยนะเขาก็ ไม่ยอมที่จะ สละความสุขสบายส่วนตัว ในวันนี้ ทั้งที่ถ้ารู้ว่าทำแล้วเนี่ยนะ วันหน้าจะ มีความทุกข์น้อยลง แต่ว่าคนเราส่วนใหญ่เนี่ยนะมันไม่ใช่เฉพาะนักการเมืองหรอก ก็สนใจ หรือให้น้ำหนักกับความสุขในวันนี้มากกว่า สุขในวันนี้มีเงินใช้สอยสะดวกสบาย นะ หรือว่ามี เงินไหลมาค้าคล่อง ส่วนวันหน้าจะเป็นยังไงนี่ ฉันไม่สนใจ ก็เมื่อคนที่ติดเหล้าติดบุหรี่นะเขารู้ว่าถ้าเขาก็รู้นะว่าถ้าเขาเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เนี่ย ไอ้โรคภัยไข้เจ็บในวันหน้าเนี่ยโรคมะเร็งโรคถุงลมโป่งพอง โรคปอดนี่มันจะไม่มาคุกคาม รู้ทั้งรู้นะแต่ว่าไม่ยอมเลิก เพราะถ้าเลิกเหล้าเลิกบุหรี่แล้วโอ้มันจะทรมาน นะ ฉันไม่อยากเจอความทรมานเพราะการลงแดง ฉันอยากจะสบายเสพแล้วมันเคลิ้ม รู้ทั้งรู้นะว่าทำแล้วนี่อนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร จะลำบากแค่ไหน แต่ว่าก็ไม่ยอม เพราะธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยนะส่วนใหญ่เนี่ย หวังความสบายวันนี้ แม้ว่าวันหน้าจะลำบาก ก็เหมือนกับคนที่เขารู้นะว่าออกกำลังกายวันนี้เนี่ยนะ แม้ว่ามันจะเหนื่อยมันจะยากแต่ว่าวันหน้าจะสบาย นะถ้าขี้เกียจนะเอาแต่นั่งนั่งนอนสบายก็จริงวันนี้แต่ลำบากวันหน้า หรือกินอาหารเนี่ยนะ ถ้ากินอาหารที่มันไม่ตามใจปาก ไม่ใช่ หวานมันเค็มเปรี้ยวหรือว่า อาหารที่มีน้ำมันอาหาร น้ำตาลไขมันเยอะๆมันก็จะช่วยเลี่ยงปัญหาโรคภัยไข้เจ็บได้แต่ว่าก็ไม่ทำ ฉันขอสบายวันนี้ก่อน ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะทั้งที่รู้ว่าถ้าลำบากวันนี้วันหน้าจะสบายจิตใจจะโปร่งโล่งผ่องใส มีสติมีปัญญาแต่ว่าก็ ฉันขอสบายวันนี้ก่อน นี่ก็เป็นอย่างนี้แหละ และยิ่ง มาพบว่าความลำบากที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ในวันหน้าเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเองนะแต่มันเกิดขึ้นกับลูกหลาน นะ ยุวชนหน้าเนี่ย ยิ่งไม่สนใจใหญ่ และตอนนี้เขาพบนะว่าเนี่ยถ้าหากว่าไม่ทำอะไรเลยหรือทำอะไรน้อยกว่าที่ เขาเสนอมานี่ เด็กรุ่นหลังนี่ลำบากแน่นะ เขาบอกเด็กที่เกิดในวันนี้ เกิดปีนี้ ถ้าหากว่าปล่อยให้โลกร้อนไปเรื่อยๆนี่ จะต้องเจอกับคลื่นความร้อนเนี่ย6เท่า มากกว่าคนปกติมากกว่าคนรุ่นนี้6เท่า นะ ต้องเจอไฟป่ามากกว่าคนรุ่นนี้เนี่ยหรือผู้ใหญ่รุ่นนี้เนี่ย2เท่า ต้องเจอกับฝนแล้ง มากกว่าผู้ใหญ่ในวันนี้เนี่ย6เท่านะ นี่เฉลี่ยนะ ถ้าเป็นแอฟริกานี่หนักกว่านั้นนะ ทั้งชีวิตนี่ต้องเจอกับ คลื่นความร้อนและไฟป่านี่เป็นร้อยเท่านะมากมากเป็นร้อยเท่ากว่าผู้ใหญ่ในปัจจุบัน สิ่งที่ผู้ใหญ่ทำในวันนี้หรือไม่ทำในวันนี้นี่ เด็กนี่ในวันหน้าต้องรับกรรมนะ หรือว่าเยาวชนวันนี้เนี่ยต้องรับกรรม ไป ตลอดชีวิตเลยนะ แต่ว่าผู้ใหญ่ก็รู้ว่า กว่าโลกจะเป็นนรกฉันก็ตายไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นก็ไม่สนใจฉันขอสุขสบายวันนี้ดีกว่ามีกินมีใช้ มีเสพได้สบาย นะ วันหน้าจะเป็นยังไงหรือว่าคนรุ่นหลังเป็นยังไง จะไม่สนใจ นี่คือทัศนคติของคนจำนวนมากนะ เพราะฉะนั้นจะไปโทษนักการเมืองก็ไม่ได้เพราะว่านักการเมืองก็ทำตามความเห็นของ ประชาชนส่วนใหญ่และในเมื่อประชาชนส่วนใหญ่ คิดแบบนี้สุขวันนี้ ขอสุขวันนี้ก่อนวันหน้าเป็นยังไงฉันไม่สนใจ มันก็เลยต้อง เกิด ผลอย่างที่เห็นนี่แหละนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าเศร้ามากแล้วจะไปโทษใครได้นะ นอกจากโทษตัวเรากันเองที่ช่วยกัน ทำให้ โลกนี้มันมาถึงวันนี้ได้แล้วก็จะเลวร้าย ยิ่งกว่านี้ในวันหน้า เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วเกปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวหวนดินดี สาพีติโยวิวาชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุนาปจายโน ยัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง อาสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสทิภวันตุเต ว่าสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด